สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ สไตล์9นะครับ ก็ เช้านี้ก็มาหาตกปลาช่อนอีกแล้วครับ ก็พามาหมายใหม่นะครับ หมายสวยๆเลย ช่วงนี้ก็ตกปลาบ่อยหน่อยนะครับ ใช่เลยครับ ตกงานครับ <laughs> ก็ ช่วงนี้ก็ว่างงานนะครับ ก็ช่วงโควิดก็ มาหาปลาช่อนขายครับ ตกงาน คลองยาวไปนู่นเลยครับ หมายสวยครับ หมายนี้ ก็มีเพื่อนๆแนะนำมานะครับ ก็เป็นหมายใหม่ครับ ก็ยังไม่เคยมานะครับ ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ว่าวันนี้ ผมจะหาปลาช่อนเจอไหมนะครับ จะมีรายได้ไหมนะครับ วันนี้ โอเค ตามลุ้นกันครับ ก็ พร้อมแล้วเสร็จอุปกรณ์เสร็จแล้วก็ ลุยกันเลยนะครับ เคาะใกล้ๆกันครับ ตามลุ้นกันครับว่าหมายใหม่ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ หมายเพื่อนแนะนำมานะครับ คันที่ใช้เป็น CEO Holiday นะครับ น้ำหนักเบามากครับ ตีได้ทั้งวัน ไม่เหนื่อยนะครับ คันน้ำหนักเบาๆแบบนี้ ก็ที่สำคัญเซนส์ดีมากครับ ส่งเหยื่อได้กบยางได้ง่ายๆเลยนะครับ action คันก็ สวยครับเมื่อวานลองวัด อัดปลาดูแล้ว แล้วก็ที่สำคัญ มันเป็น เอ็กคอร์ดนะครับ ทั้งลำเลยครับ ตั้งแต่โคนยันปลายเลยนะครับ ส่งเหยื่อได้โอ้โห ง่ายๆเลยครับไกลๆด้วยริบๆเลยครับ เหยื่อตัวนี้แค่ 7 กรัมนะครับ ไปกันต่อ ดูด้านในกันครับ
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ แต้มแรกมาแล้วปลาคลอง ช่อนคลองหมายใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำแต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้วนะครับ โอเค ปลาคลองนะครับ สลับหมายใหม่นะครับ นี่ครับอึ่งอ่าง VN ของพี่กุ๊กนะครับ กับช่อนคลองไซส์สวยๆครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ แล้วก็ สาย PEC Monster นะครับแล้วก็คันใหม่ครับ หมานจริงๆครับCEO นะครับ Holiday โอเค เดี๋ยวติดตามแต้มต่อนะครับ โอเค ถ่ายรูปครับ มา ได้หล่ออีกแล้วครับช่อนคลอง โอเคนะตามลุ้นกันต่อนะครับก็เป็น หมายใหม่ที่ผมยังไม่เคยมานะครับแต่ว่าสภาพหมายค่อนข้างสวย ผมเดินเข้ามา2โค้งนะครับก็ได้แล้ว1แต้มนะครับก็เดี๋ยว ตามลุ้นกันต่อครับไปไม่รอช้า
Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no.
ขออีกแค่1แต้ม เพื่อปิดคลิป เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ มันไม่ยอมกัด กบยางนะครับ เจอใบหลิวเข้าไป เป็นไงล่ะ โอเค ก็ ผมเห็นมันจิบนะครับผมตีกบยางผมเห็นมันจิบผมตีกบยางแล้วมัน ตามนะครับตามอยู่2 ครั้งแต่ว่ามันไม่ยอมกัดครับเหมือนมันรู้มากครับว่ามันจำได้คนตีบ่อยนะครับหมายข้างถนนก็ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนเอาใบหลิวลงครับ มันหลงกลผมครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ก็อย่างที่บอกครับตกปลาช่อนก็ ไม่มีสูตรลับตายตัวนะครับก็ พลิกแพลง ใช้ได้ ทุกแนวตามที่เราชอบตามที่เราถนัดนะครับ ก็ มันอยู่ริมนู้นนะครับผมเห็นแล้วว่ามันจิบน้ำแต่ว่าผมตีกบยางมันไล่ตาม แต่มันไม่กัดนะครับผมก็เปลี่ยนแผนใช้ใบหลิวเรียบร้อยเลยครับ ก็โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับก็เทคนิค นิดๆหน่อยๆนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันครับกรณีที่ว่ามัน รู้ว่าเป็นกบยางแล้วมันไม่กัดนะครับก็ลองหาเหยื่อใต้น้ำ ลงดูครับก็ได้ผลดีครับ มันก็หลงกลเราจนได้ โอเคนะครับตามกันต่อ ครับก็ จะกลับแล้วนะครับ หิวข้าว <laughs> เมื่อเช้ามาตอน7 โมงตอนนี้ก็10 โมงละ7 8 9 13 ชั่วโมงครับนี่ครับ ผลงาน 2 แต้ม สวยๆนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ คัน CEO Holiday นะครับ น่าใช้มากครับอีกหนึ่งคัน เซนส์ดีมาก แล้วก็ action สวย น้ำหนักเบา สาย PEC Monster แล้วก็ขอบคุณ เหยื่อมันๆจากค่าย พี่กุ๊กด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้าว่าผมจะพาไปตกปลาช่อนที่ไหนหมายแบบไหนอีกนะครับ ก็ แวะเวียนเข้ามาทักทายช่องสไตล์9ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ฝากช่องสไตล์9ไว้ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ได้ทุกๆวันแล้วก็พยายามจะขยันออกหมายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็จะได้มีผลงาน ไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
โอเค ขอบคุณครับ